ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อทุกสรรพชีวิตจิตวิญญาณ ทั้งทางกายทางวาจาทางใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดี ที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่อดีตจะกี่ยุคกี่สมัยก็ตามจวบจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าน้อมกราบขอขมากรรมในทุกสิ่งทุกอย่างต่อท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายได้โปรดงดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำสาปแช่งการผูกโกรธการจองเวรการอาฆาตมาตร้ายกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ขอถอดถอนการหลงยึดติดในความรักกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอตรงต่อความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิด ด้วยบารมีธรรมแห่งข้าพเจ้าขอจงชะล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง คุณไสยมนต์ดำสัมภเวสีเล่ร่อนพลังงานด้านมืดที่แฝงอยู่ในตัวข้าพเจ้า ขอให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดสาธุ